ครับ สวัสดีครับ ช่างดลกูรูแก๊สครับ วันนี้เอาอีกแล้วครับ Toyota Altis หน้าหมูนะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ พบปัญหา เกียร์ได้รับความเสียหายนะครับ มีอาการเกียร์เข้าเกียร์ D แล้วเกียร์ไม่จับ นะครับ ต้องรอเกือบครึ่งชั่วโมง เกียร์ถึงจะจับ และเวลาจับก็มีอาการกระตุกกระชากด้วยนะครับ แล้วก็เวลาขับนะครับ ความเร็วสูงนะครับ รอบสูงครับ แต่ตัวไม่ไปนะครับ ก็ผ่าเกียร์ออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็พบว่าตัวผ้าคลัตช์นะครับไหม้ นะครับ แล้วก็ผ้าคลัตช์ร่อนนะครับเนี่ยฮะ ตามอายุการใช้งานนะครับ อาการรอบสูงตัวไม่ไปนะครับ มาจากผ้าคลัตช์นะครับ หมดอายุการใช้งานนะครับ ผ้าคลัตช์บาง ผ้าคลัตช์ไหม้ผ้าคลัตช์ร่อนนะครับ แล้วก็อาการกระตุกกระชากนะครับ หรือเกียร์มี delay นะครับ มาจากชุดลูกสูบภายในเกียร์ นะครับ ชุดลูกสูบภายในเกียร์นั้น ต้องรอให้เครื่องยนต์ร้อนก่อนครับ ถึงจะสร้างแรงดันให้น้ำมันเกียร์ขยายตัวได้นะครับ แล้วก็สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยแรงดันน้ำมันเกียร์ที่ขยายตัวนะครับ อันนี้คืออาการของลูกสูบภายในเกียร์นะครับ ส่วนอาการกระตุกกระชากนะครับ ส่วนใหญ่ที่พบนะครับ มาจากชุดเรือนวาล์ว body นะครับ หรือสมองเกียร์นั้นสกปรกอุดตันทำให้มีอาการกระตุกกระชากเวลาเข้าเกียร์ D แล้วมีอาการกระตุก หรือเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วมีอาการกระตุก หรือรอยต่อเกียร์มีอาการกระตุกกระชากนะครับ ที่พบก็คือชุดวาล์ว body สกปรกอุดตันนะครับ แล้วก็ระยะ clearance ระหว่างผ้าคลัตช์กับโมดูลเพจนั้นนะครับ ระยะ clearance ห่างเกินไปนะครับทำให้มีช่องว่างมากทำให้มีอาการเกียร์จับกระตุกกระชากนะครับ นี่พบบ่อยนะครับจากอายุการใช้งานนะครับคันนี้เนี่ยรถ 10 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์กรองเกียร์นะครับสกปรกนะครับ หัวใจสำคัญของการดูแลระบบเกียร์ automatic ช่างดลพูดเสมอเลย คือการเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับ ดูแลระบบเกียร์นะครับ รับประกันเลยว่าถ้าท่านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามคำแนะนำของช่างดลนะครับ ในหลาย ๆ คลิปในช่อง YouTube Channel ช่างดลกูรูแก๊สนะครับ ช่างดลจะบอกเลยว่ารถที่ใช้งานในจังหวัดกรุงเทพควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ automatic ที่ 20,000 กิโล รถที่ใช้งานต่างจังหวัดควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ automatic ที่ 40,000 กิโลทำไมต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ automatic ที่ 20,000 กิโลครับ รถที่ใช้งานในจังหวัดกรุงเทพนั้นความร้อนสะสมสูง หลังจากที่ท่านนำใช้งานวันละ 3-4 ชั่วโมงนำรถกลับไปจอดที่บ้านนะครับ ช่วงระยะเวลาเที่ยงคืนถึงเช้า อุณหภูมิความร้อนในน้ำมันเกียร์จะคลายตัวออก แล้วก็จะเป็นไอน้ำครับไปเกาะบนผนังเสื้อเกียร์ รูระบายความร้อนนั้นรูเล็กนิดเดียวครับทำให้ไม่เพียงพอในการระบายความร้อนทำให้เกิดไอน้ำไปเกาะ แล้วก็ condensate ตัวเองกลายเป็นหยดน้ำทำให้น้ำมันเกียร์ของท่านนั้นเสื่อมประสิทธิภาพไว drop ประสิทธิภาพเปลี่ยนสีสีดำคล้ำนะครับทำให้น้ำมันเกียร์เสื่อม แล้วก็ทำให้เกียร์ของท่านอายุสั้นนี่แหละครับสำคัญมาก ส่วนคันนี้นะครับ แจ้งท่านผู้ใช้รถแล้วนะครับ เกียร์มือ 2 ไม่มีนะครับ จะต้อง overhaul อย่างเดียว คันนี้ overhaul ต้อง complete overhaul นะครับ ต้องผ่า TC ด้วยผ่า torque converter ด้วย เพราะใน torque converter นี้มีชุด lock up clutch นะครับ ต้องเปลี่ยนด้วย จบยาวครับ รับประกัน 2 ปี เคสนี้นะฮะ Complete Overhaul นะครับ แต่ป้องกันไม่ให้เสียสตังค์ซ่อมแพงแบบนี้นะครับ แนะนำให้ท่านผู้ใช้รถทุกท่านนะครับ อย่าลืมนำรถเข้ารับบริการตรวจเช็คนะครับ ในส่วนของน้ำมันเกียร์ที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการ แล้วเปลี่ยนถ่ายตามคำแนะนำ3วิธีในการเปลี่ยนถ่ายนะครับ คือ1นะครับ เปลี่ยนถ่ายแบบเปิดน็อต เปลี่ยนถ่ายธรรมดา จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ได้ 30% วิธีที่ 2 เปิดอ่างเกียร์ เปลี่ยนกรองเกียร์ และเปลี่ยนน้ำมันเกียร์จะเปลี่ยนถ่ายได้ 50% วิธีสุดท้ายคือวิธีที่ 3 นะครับ ล้างเกียร์หรือฟอกเกียร์หรือ flush and fill เกียร์จะได้เต็มระบบ 100% แต่ค่าใช้จ่ายนั้นจะสูงกว่า ก็สุดแล้วแต่งบประมาณในกระเป๋าครับที่เตรียมไว้นะครับในการดูแลรถยนต์นะครับ ส่วนสำคัญที่สุดก็คือของเหลว ฝากท่านผู้ใช้รถไปด้วยนะครับ ทุกวันพฤหัสนะครับ ติดตามไลฟ์สดทางเพจ Facebook ช่างดลกูรูแก๊สนะครับ เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ และทุกวันเสาร์ทาง FM 105 รายการ Master Car 5โมงถึง6โมงเย็นนะครับ มีไลฟ์สดด้วยทางเพจ Facebook ช่างดลกูรูแก๊สและทาง YouTube Channel ช่างดลกูรูแก๊สนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีคลิปดีๆมากมายในช่อง YouTube Channel นะครับ แล้วพบกันนะครับ